เทพทลายนภา ตอนยอดหญิงเมืองหังโจว เสียงตกตกตกเบาๆสามคราปลุกฟู่อิงตื่นจากวิชาเต่าทำศีล เคล็ดวิชานี้ชักนำผู้คนเข้าสู่ภาวะคล้ายหลับไหลไม่คล้ายหลับไหลจมูกปากไม่มีลมหายใจเปลี่ยนเป็นหายใจเข้าทางผิวหนังดังนั้นคราก่อนเฮ่อเทียนหมอฝังตัวเองอยู่ในดินฟู่อิงอยู่ในทางน้ำไหลใต้ดินต่างอาศัยอากาศในดินและในน้ำดำรงคงอยู่แน่นอนหากคิดใช้เคล็ดวิชานี้นอกจากต้องมีพลังลมปราณ อันลึกล้ำยังต้องมีจิตใจเด็ดเดี่ยวและจิตฌานที่งดสงบนิ่งคล้ายสัตว์จำศีลในฤดูหนาวปรับพลังชีวิตในตัวให้ถึงระดับต่ำที่สุด ฟู่อิงเป็นยอดฝีมือในพิภพจดแดนต่อให้เป็นซุ้มเสียงผิดปกติเล็กน้อยก็ปลุกให้เขาสะท้านตื่น ฟู่อิงโคจรพลังลมปราณภายในกายช้าๆลืมตาขึ้นมา รอบบริเวณมืดทะมึนข้างหูแว่วสรรพเสียงที่แปลกประหลาดใต้น้ำหวนนึกถึงตนเองทำตามวิธีการของหานคงตู้ที่กำหนดไว้ก่อน สอบพบหัวหน้าพรรคแยงซีเกียงฉายาปลาบินกุงฉิง ภายใต้การจัดการของมัน ทำการซ่อนตัวในห้องลับก้นท้องเรือห้องหนึ่ง ยามนี้ฟังจากสัญญาณส่งข่าวแสดงว่าเรือแล่นถึงเมืองหางโจวแล้ว ฟู่อิงผลักเปิดกลไกของห้องลับซึ่งปิดตายก็ปรากฏแสงเทียนอ่อนจางสาดลอดลงมา ฟู่อิงเกรงกำลังเล็กน้อยก็ดีดตัวขึ้นไปยืนอยู่ที่ก้นท้องเรือปรากฏคนผอมซูบไว้หนวดเหลียวอายุห้าสิบเศษผู้หนึ่งยืนรอเขาอยู่ ฟู่อิงจดจำออกว่ามันเป็นคนสนิทของหัวหน้าพรรคแกงสีเกียง เรียกว่าเหลียงหูคนผู้นี้ทั้งหลักแหลมทั้งรอบคอบเรื่องราวครั้งนี้เป็นบรรจัดการให้ เหลียงหูกล่าวว่า จอมยุทธฟู่นี่เป็นท่าเรือเล็กๆนอกเมืองหางโจวทางตะวันตกเฉียงเหนือยี่สิบลี้ตามข้อมูลของพวกเราการตรวจค้นของทหารมองโกลในละแวกนี้ไม่ใกล้ถี่ยิบเป็นสถานที่เหมาะสม เป็นสถานที่เหมาะกับการขึ้นจากเรือ ปางจู่หัวหน้าพรรคได้ระดมกำลังคนเท่าที่มีตรวจสอบสภาพในเมืองหางโจวตอนนี้ตามรายงานล่าสุดนับว่าไม่เป็นผลดีต่อฝ่ายชาวฮั่นเราในสิบวันมานี้มือดีของทวัตฟื้นฟูเกียรติสมาคมทำรงฮั่นพรรคม้าเหล็กและค่ายสำนักต่างๆกว่าห้าร้อยคนถูกฝ่ายมองโกลฆ่าทิ้งแขวนศีรษะประจานอยู่ตามจุดต่างๆ เอ่ยถึงตอนนี้สีหน้าปรากฏแววลิงโลดยินดี ซุ้มเสียงก็ดังกว่าเดิมกล่าวว่า แต่มารร้ายเลี่ยเย่อเอี้ยนที่ทุกคนเครียดแค้นชิงชังถูกฆ่าตายอย่างลึกลับศีรษะเขาถูกแขวนอยู่บนประตูเมืองเป็นที่สาสมใจของผู้คนนัก ฟู่อิงนิ่งครุ่นคิดไม่กล่าววาจาเหลียงหูกล่าวว่าฟังว่าบรรพชนหอกจื้อลี่สิงเคยปรากฏกายที่ริมทะเลสาบซีหูหลังจากนั้นหายสาบสูญไร้ร่องรอยสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าแก่ฝ่ายมงคล ฟู่อิงจมอยู่ในห้วงความครุ่นคิด เหลียงหูยืนสำรวมอยู่ด้านข้างไม่กล้ารบกวนมันมีโอกาสรับใช้ยอดฝีมือแห่งยุคผู้นี้รู้สึกเป็นเกียรตินักฟู่อิงถามว่าตอนนี้เป็นเวลาใดหรือเหลียงหูตอบว่าเป็นปลายยามโฉสามนาฬิกา ห่างจากยามฟ้าสางอีกครึ่งชั่วยามเรือจอดเทียบอยู่ข้างคลังสินค้าสะดวกกับการลอบขึ้นฝั่ง ฟู่อิงโผล่ศีรษะแสดงความพึงพอใจกล่าวขอบคุณอยู่หลายคำจากนั้นขึ้นฝั่งไปยามนี้บนฝั่งยังมืดทะมึนสงบ เงียบสงบไร้ซุ้มเสียงฟู่อิงทุ่มเทท่าร่างพุ่งปราดไปยังเมืองหังโจว ค่ำคืนวันที่แปดเดือนเจ็ดหอกระจายหอมอันเลื่องชื่อ ของเมืองหางโจวเวลาใต้เข้าไฟบรรยากาศคึกครื้นกว่าปกติ ฟู่อิงมาถึงหน้าหอกระจายหอมรูปคำจดหมายลับซึ่งแซ่ถวนลมลู่หลันถิงเขียนถึงเกาเตียนจี้ในอกเสื้อกราหนึ่งจากนั้นก้าวยาวเข้าประตูไป หญิงงามกลางคนนางหนึ่งออกมาต้อนรับเห็นฟู่อิงมีบุคลิกท่วงท่าน่าเกรงขามจึงกล่าวนอบน้อมว่านายท่านเชิญขึ้นห้องพิเศษไปรับน้ำชา ฟู่อิงกล่าวว่าที่นี่ใช่มีแม่นางชื่อเกาเตียนจิ้งหรือไม่ หญิงงามกลางคนนั้นกล่าวว่าคุณหนูเกาประจำอยู่ที่นี้ดีดพิณขับกล่อมแขกเรือแต่ไม่ใช่แม่นางประจำหอเรา ฟู่อิงส่งเสียงดังอ้อที่แท้เป็นสตรีดีดพิณซึ่งขายศิลปะไม่ขายตัวจึงกล่าวข้าพเจ้าฟังมาว่าแม่นางเกามีวิชาพิณล้ำเลิศไม่ทราบสามารถขอให้นางดีดพิณขับกล่อมข้าพเจ้าหรือไม่ หญิงงามกลางคนนั้นมีสีหน้าลำบากใจกล่าวว่า ขออภัยอย่างยิ่งนอกจากเป็นแขกประจำนัดหมายไว้คุณหนูเกาไม่รับคำเชิญให้ดีดพิณขับกล่อมอีก ต่อให้สามารถไหว้วานแขกประจำนัดหมายให้ก็ต้องจับจองเวลามิสู้ให้เราแนะนำแม่นางที่ถนัดในการดีดจะเข้ แก่ท่านนางก็มีศิลปะเลิศล้ำเช่นกัน ฟู่อิงข้าคิดว่าเกาเตียนจิ้งผู้นี้สมควรมีชื่อเลื่องลือแล้วขณะใคร่ครวญว่าจะสมควรฝากจดหมายแก่นางหรือไม่พลันได้ยินซุ้มเสียงแก่งกล้าวเสียงหนึ่งดังว่าที่แท้พี่ท่านนี้ก็เป็นผู้นิยมดนตรีการ ฟู่อิงเหลียวหน้ามองเห็นคนกล่าววาจามีท่วงท่าคึกคักแจ่มใส ที่ข้างกายยืนไปด้วยผู้คนหลายคนมองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นมือดีสายตาทุกคู่ล้วนจ้องจับมาที่ตนเอง คนกึ่งกลางรูปร่างสูงใหญ่แต่งกายเช่นพ่อค้าวานิชประสานมือกล่าวว่า ผู้น้องกวนเจี๋ยคนคนทางซ้ายเราหนึ่งคือคุณชายเจิ้งเหยาซึ่งมีเพลงกระบี่บทกวีเลื่องลือทั่วแดนเจียงหนานอีกท่านหนึ่งคือจอมยุทธหมาหลินเจียงที่ถือคุณธรรมธรรมะคนทางขวาคือดาวดวงใหม่ของยุทธจักรนามไปเยิ่นเทียน เจิ้งเหยากับหมาหลินเจียงพากันประสานมือคารวะฟู่อิง พวกมันเห็นฟู่อิงเฉกเช่นมังกรในมวลมนุษย์แฝงความสูงสง่าราศีจึงคิดคบหาสมาคม ไปเยิ่นเทียนเหลือกตาขึ้นวางท่าหยิ่งยโสไม่เห็นฟู่อิงอยู่ในสายตา ฟู่อิงย่อมยิ่งไม่แยแสสนใจไปเยี่ยนเทียน เขาเป็นชนชั้นปรมาจารย์วิชาบูมองปราดเดียวก็ดูออกว่าไปเยี่ยนเทียนเป็นยอดฝีมือมีหนำซ้ำบนร่างแผ่ซ่านรังสีกันข้าฝัน จึงลอบซุกงำพลังลมปราณไว้มิให้ไปเยินเทียนอย่างความตื้นลึกหนาบางของตนเองออก ก้อยกล่าวว่า ผู้น้องฉูสิงหวีวันนี้ได้พบกับเหล่าผู้ระบือนามในยุจักรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ฟู่อิงเจรจาสุภาพอ่อนโยนบรรดาให้ผู้คนเกิดความรู้สึกที่ดีกวนเจ๋จึงกล่าวเชื้อเชิญมิสู้พบโดยบังเอิญพวกเราในวันนี้มารับฟังเพลงพิณของคุณหนูเกาโดยเฉพาะหากพี่ฉูไม่รังเกียจขอเชิญไปร่วมวงด้วย ฟู่อิงสบอารมณ์พอดีไหนเลยผักใสใบเบียงครั้นแล้วคนทั้งหลายขึ้นบันไดไปยังห้องข้างที่กวนเจี๋ยเหมาไว้ ทุกผู้คนนั่งลงโอภาปาใสกวนเจี๋ยเป็นชนชั้นใดฉวยโอกาสเลียบเคียงถามชาติตระกูลและเจตนาการมาของฟู่อิงอย่างแยบคายฟู่อิงตอบโดยไม่ติดขัดกวนเจี๋ยก็ไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อชาติกำเนิดที่เขาปั้นแต่งขึ้น เจิ้งเหยากล่าวว่า แม่นางกาวสมควรมาแต่แรกไม่ทราบถูกเรื่องใดเหนียวรั้งไว้ ไปเหยินเทียนมีสีหน้าไม่พอใจมาลิ้นเจียงก็มีนิสัยสัตย์ซื่อถือมั่นกว่าจึงกล่าว แม่นางกาวไม่เคยผิดนัดคงถูกเรื่องใดหน่วงเหนียวเอาไว้ ไปเหยินเทียนแค่เสียงอย่างเย็นชาคำหนึ่ง กวนเจี๋ยขมวดคิ้วไม่พอใจต่อท่าทีของไปเหยินเทียนอยู่บ้างแต่มันมีเรื่องต้องพึ่งพาไปเหยินเทียนจึงกล้ามคืนโทสะไว้ มาลิ้นเจียงกับเจิ้งเหยาก็บังเกิดความเกรงเกรงต่อไปเหยินเทียนไม่คิดต่อแย่มัน พันปรากฏสตรีนางหนึ่งเดินเข้ามากล่าวว่าท่านกวนโปรดให้อภัยวันนี้แม่นางกาวไม่สบายไม่สามารถบัณฑิตพินบรรเลงพิน ไปเหยินเทียนพันฟาดฝ่ามือลงบนโต๊ะกลับฟันบนโต๊ะที่ทำจากเนื้อไม้อันแข็งแกร่งหักไปมุมหนึ่งจากนั้นผุดลุกขึ้นยืนทุกผู้คนล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไป ฟู่อิงเห็นมุมโต๊ะที่หักไปเรียบเสมอหมดจดเห็นว่าคนผู้นี้มีฝีมือไม่ต่ำทราม ไปเหยินเทียนจับจ้องมองสตรีที่แตกตื่นจนแทบสิ้นสติไปกล่าวว่าภายในเวลาธูปไหม้หมดดอกหากยังไม่เห็นเกาเตียนจิ้งเราจะรื้อทำลายหอกระจายหอมของท่าน กวนเจี๋ยและพวกเห็นบานบันดาลโทสะจึงไม่กล้ากล่าวเกลี้ยกล่อม ฟู่อิงคำนวณว่าเกาเตียนจิ้งมีเจตนาหลบหน้าไปเหยินเทียน เนื่องด้วยคนผู้นี้ยโสลำพองไม่ใช่ชนชั้นดีงาม นอกจากวิชาฝีมือแล้ว คงมีที่ถือดีอื่นอีกไม่เช่นนั้นยากจะอาละวาดในเมืองใหญ่เช่นนี้ พลันปรากฏโฉมสการรูปร่างอ่อนช้อยนางหนึ่งโอบพิณโบราณเดินเยี่ยงย่าเข้ามาภายในห้องทั้งไม่เหลือบแลทั้งหมดจัดวางพิณโบราณ บนลงบนโต๊ะพิณกลางห้องทรุดนั่งลงกับพื้นค่อยเงยหน้าขึ้นทุกผู้คนรู้สึกเบื้องหน้าสายตากระจ่างจ้า เห็นเป็นวงพักอันงามผุดผาดแฝงความเศร้าหมองอยู่อยู่ข้างใบหนึ่ง ผู้มาย่อมเป็นเกาเตียนจิ้งเกาเตียนจิ้งกวาดตามาอย่างร่างฟู่อิงสายตาหยุดนิ่งเล็กน้อยค่อยกวาดมองไปเยินเทียนกล่าวว่า ท่านไปปกติสุภาพนุ่มนวลร่วงรู้จิตใจคนที่แท้กลับมีอารมณ์ฉุนเฉียวทุกเพียงนี้ กลับคิดทุบทำลายสารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเราเหล่าสตรีเพศอ่อนแอ เส้นเสียงของนางไพเราะยิ่งน้ำเสียงแฝงความหมายลึกซึ้งทั้งอ่อนและแข็งต่อให้ไปเยินเทียนลำพองกว่านี้ก็อับจนถ้อยคำไปกวนเจี๋ยก่อกลิ้งเพียงไหนรีบกล่าวว่า ไปเหินเทียนคิดถึงคุณหนูกาวอารมณ์ย่อมกลายเป็นฉุนเฉียวไปเหินเทียนยิ้มอย่างกระกระวนกล่าวว่า เราผู้แซ่ไปใจร้อนวู่วามขอคุณหนูกาวโปรดให้อภัย สำหรับกำมันยากนักที่ยอมกล่าวเสียงอ่อนลงเช่นนี้แสดงว่าเกาเถียนจิ้งทรงเสน่ห์ถึงเพียงไหน ฟู่อิงสำรวจดูทุกผู้คนรู้สึกว่าบรรยากาศกระด้างผิดธรรมดา เจิ้งเหยากับหมาลิ้นเจียงต่างนิ่งดูดายอยู่ด้านข้างไปเยินเทียนยิ่งไขหน้าพวกมันทั้งสองยิ่งท้อแท้ไม่ว่ารูปโฉมพลังฝีมือและอำนาจพวกมันล้วนไม่อาจ เทียบเปรียบกับไปเยินเทียนสูญเสียเงื่อนไขในการช่วงชิงเกาเตียนจิ้งไป มีหนำซ้ำต่อให้ไปเยินเทียนยอมถอนตัวสภาพอันทุเรศของไปเยินเทียนก็จะประทับอยู่ในจิตใจของเตาเจียนจิ้ง แม้แต่พวกมันก็นึกไล่ในตัวเอง ฟู่อิงใจละเอียดอ่อนช่างสังเกตล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนจึงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า พี่ไปเมื่อมีน้ำใสใจจริงยังต้องขออภัยด้วย ทุกผู้คนรับฟังจนตะลึงลานไปเยินเทียนหน้าแปรเปลี่ยนไปสองตาสาดประกายดุร้ายโผยพุ่งใส่ฟู่อิง ฟู่อิงหาอ่อนข้อใบ ดวงตาทอประกายเจิดจ้าคล้ายลูกธนูสองดอกยิงใส่ลูกตาไปเยินเทียน คนผู้ที่มีนิสัยปล่อยตัวไม่สำรวมกระทำตามอารมณ์ ไหนเลยเกรงกลัวไปเยินเทียน ทุกผู้คนรวมทั้งเกาเตียนจิ้งล้วมรอบตื่นตระหนกทราบว่าบุรุษหนุ่มที่องอาจผู้นี้ไม่รวบรัดธรรมดา ไปเยินเทียนที่รับหน้าแทบคิดหลับตาก้มศีรษะที่น่าประหลาดคือเพลิงโทสะที่ลุกเหือโหมพันปาสนาการสิ้น การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ไม่ว่าจิตสมาธิและพลังสภาวะ ไปเยินเทียนล้วนพ่ายแพ้อย่างยับเยินกวนเจี๋ยสอคำขึ้น พี่ชูกล่าววาจาหน้าตระหนกขอให้อธิบายบ่งบอกไม่เช่นนั้นเราต้องประดุงความยุติธรรมปรับให้ท่านดื่มสามจอก แม้แต่ฟู่อิงยังลอบชมเชยความก่อกลิ้งเจนจากของมันเพียงเสนอหน้าเข้ามาก็ผ่อนคลายบรรยากาศอันเคร่งเครียดไป กวนเจี๋ยไม่รอให้ฟู่อิงตอบคำก็หันไปกล่าวเกาเตียนจิ้งว่าเราดื่มแนะนำไปท่านผู้นี้คือพี่ฉูสิงหวี เมื่อครู่พวกเราพบกันที่หน้าประตูถูกชะตาต้องใจกันทราบว่ามันมาเพราะได้ยินกิตติศัพท์ของคุณหนูเกาจึงเชิญมันขึ้นมา เกาเตียนจิ้งรับคางดังอื่มกระทั่งหางตายังไม่เหลือบแลฟู่อิงในใจกลับครุ่นคิด ฉูสิงหวีหรือ ฉูคือเสียงอ๋องสิงหวีย่อมสมควรย่อมาจากคำสิงหวินซือหวี ขับเคลื่อนเมฆโปรยพิลม ไหนเลยมีชื่อแปลกประหลาดเช่นนี้แสดงว่าหมายถึงหวินหวีวูซัน เมฆฝนภูเขาวูซัน นางเหลียวรอบคอบพันนึกออกว่านี่เป็นชื่อปลอม ทุกผู้คนเพ่งตาจ้องจับบนร่างฟู่อิงรอให้เขาบอกเหตุผลออกมา ป่ายเยื่นเทียมยางกระทันหันไม่อาจอาละวาดมันไหนเลยไม่รอให้ฝ่ายตรงข้ามบอกสาเหตุความไหนได้ ฟู่อิงเยือกเย็นไม่ลนลานถึงแม้มันนั่งอยู่บนเก้าอี้ยังกอบด้วยบุคลิกภาพสยบขวัญกล่าวว่า เมื่อสามปีก่อนข้าเจ้าเดินทางผ่านภูเขาสูงลูกหนึ่งพันประเกิดอารมณ์ท่องเที่ยวเข้าสู่ส่วนลึกของภูเขาเห็นสายน้ำสายหนึ่งไหลลงจากยอดเขาก่อเกิดเป็นน้ำตกชั้นแล้วชั้นเล่าจบจนถึงเชิงเขาค่อยไหลรวมกับแม่น้ำ ทุกผู้คนสงสัยใจยิ่งไม่ทราบว่าฟู่อิงไฉนเอ่ยถึงเรื่องราวที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนี้แต่ว่าฟู่อิงใช้ถ้อยคำกระชับเร้าใจดังนั้นพวกมันไม่รู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญแต่อย่างไร ไปเยี่ยนเทียนก็ตั้งใจรับฟังที่ผ่านมาเกาเตียนจี้ชื่อชาต่อเรื่องนอกกายไม่ทราบเพราะเหตุใดกลับต้องการให้เขากล่าวสืบต่อเงยหน้าขึ้นสำรวจดูฟู่อิงอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ฟู่อิงครุ่นคิด ไหนสุดท่านสนใจมองดูเราแล้วสตรีนางนี้กอบด้วยลักษณะอันลึกล้ำสั่นไหวจิตใจคน มีหน้าเล่าแซ่ทวนหลมลู่หลันถิงจึงเขียนจดหมายถึงนาง แต่จนบัดนี้ยังไม่มีโอกาสมอบจดหมายต่อนาง ฟู่อิงกล่าวสืบต่อ ใต้น้ำตกโกรกระแทกเกิดหินประหลาดแปลกตาความหนักเบาเร็วช้าของน้ำตกกลับพอดีเป็นที่สุดข้าเจ้าเดินเลียบสายน้ำขึ้นไปพอไปถึงจุดหนึ่งต้องหยุดพักชมดูถูกความพิสดารของธรรมชาติดึงดูดไว้ เอ่ยถึงตอนนี้หยุดชะงักไว้เพ่งตาจ้องมองเกาเตียนจิ้งคล้ายกับว่าเพียงกล่าวต่อนางแต่ผู้เดียว เกาเตียนจิ้งพอสบสายตาฟู่อิงหัวใจก็เต้นตุ่มตาม ก้มศีรษะต่ำลงหัวใจสับสนว้าวุ่นขึ้นมา แววเสียงฟู่อิงดังว่า ข้าเจ้าพลันได้คิดถึงหลักเหตุผลข้อหนึ่งนั่นคือสัพพะเรื่องราวสัพพวัตถุ ของฟ้าดินต่างมีลักษณะพิเศษที่ไม่เปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำดังนั้นน้ำที่ไหลลงจากเขาตามปลายทางที่ไหลผ่านล้วนบ่งบอกตำแหน่งและลักษณะของวัตถุไม่ได้สะท้อนลักษณะพิเศษของสายน้ำไหลซึ่งก็หมายความว่าหากสายน้ำขาดสะบั้นริ้วรอยที่สายน้ำไหลทิ้งเอาไว้คือความบริสุทธิ์ ทรายสักเม็ดหินสักก้อนล้วนสะท้อนถึงสัจธรรมของสายน้ำไหลเป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องหยิบยืมมือของผู้คน ทุกผู้คนรับฟังถึงตอนนี้มีความรู้สึกว่าฟู่อิงคิดกล่าวใดแต่ก็ไม่มีแนวคิดอย่างเป็นรูปธรรมเกาเตียนจิ้งฉุกใจได้คิดจมอยู่ในห่วงความครุ่นคิด นางศึกษาวิชาดนตรีการจึงมีความรู้สึกอ่อนไหวต่อแนวความคิดที่เป็นนามธรรมเช่นนี้เป็นพิเศษ ฟู่อิงยิ้มพลางกล่าวว่านิสัยใจคอของคนเฉกเช่นสายน้ำไหลน้ำไหลผ่านทิ้งร่องรอยความรักมาเกิดเรื่องราวลุล่วง เมื่อเป็นน้ำใสใจจริงถือว่าเป็นธรรมชาติไหนเลยยืมมือคนเปลี่ยนแปลงได้หรือทุกผู้คนค่อยเข้าใจในบัดดล ชูสิงหวี ผู้นี้มีความคิดอ่านไม่เหมือนใครทำให้ผู้คนต้องประเมินค่าใหม่ ไปเยี่ยนเทียนก็อับจนถ้อยคำในยามนั้นฟู่อิงได้ยินซุ้มเสียงเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบา หลากหลายคะเนโดยคร่าวๆมียอดฝีมืออย่างน้อยยี่สิบคน ขึ้นไปคุกคามเข้าใกล้ห้องข้างที่ตนเองอาศัยอยู่ ในโจรนี้มีอยู่หลายคนที่เสียงฝีเท้าแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินสามารถจัดเป็นยอดฝีมือชั้นแนวหน้า ผู้มาพอคุกคามเข้าใกล้ในระยะสามวาไปเยี่ยนเทียนก็รู้สึกตัวร้องบอกว่ามีคนไม่ทันขาดคำประตูห้องถูกคนเตะเปิดออก ประกายเย็นเยียบไหลสายสาดพุ่งเข้ามาแยกย้ายจู่โจมใส่ผู้คนภายในห้องกาวเตียนจี้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายด้วย ปลายเยี่ยนเทียนตวาดก้องกราดฟาดสองมือออกต้านรับกระบี่คู่ที่แทงใส่มันเอาไว้เห็นสตรีสาวชุดแดงนางหนึ่งไร่ลามกระบี่ดุจหงสาบินร่อนแผ่พุ่งเป็นประกายสีเขียวเรืองกลุ่มหนึ่งมาอย่างฉับพลันไปอย่างกระทันหันด้วยพลังฝีมือของไปเยี่ยนเทียนยังถูกจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัวต้องถอยปราดไปชนผนังห้องแตกทะลุกระเด็นออกระเบียงยาวนอกห้องข้างรู้สึกมีพลังลมคุกคามถึงตัว เงาดาบประกายกระบี่ผืนหนึ่งโหมจู่โจมมาทุกซอกมุมล้วนปรากฏศัตรูขึ้นกวนเจี๋ยนั่งอยู่ริมหน้าต่างพอเห็นผิดท่าก็กระโดดออกนอกหน้าต่างรู้สึกมีพลังลมปะทะหน้ากระบี่เล่มหนึ่งแทงปราดมาจากนอกหน้าต่างกวนเจี๋ยเบี่ยงตัวหลบเลี่ยงคนผู้หนึ่งฉวยโอกาสกระโดดเข้ามาตวาดว่า โจรทรยศท่านก็มีวันนี้ด้วยกวนเจี๋ยใจสั่นสะท้านผู้มากลับเป็นเซี่ยงอูจง พื้นที่ว่างสองวาของห้องข้างปกคลุมด้วยเงาดาบประกายกระบี่พลังลมปั่นป่วนวุ่นวาย ที่จู่โจมใส่ฟู่อิงเป็นผู้การคู่หนึ่งแยกย้ายมุ่งใส่คอหอยกับท่อนล่างของเขาลงมือด้วยความเผ็ดร้อนดุร้ายไม่ไว้ไมตรีแม้แต่น้อย ในสายตาผู้อื่นผู้การคู่นี้ทิ่มแทงอย่างรวดเร็วแต่เมื่อปรากฏแก่สายตาฟู่อิงผู้การทั้งคู่ขาดพลังหนุนระดับความเร็วเชื่องช้าบวกกับช่วงเอวกับฝีเท้าผู้มาไม่ประสานเสริมมาเกิดเป็นช่องว่างจุดอ่อนไม่อาจทนทานรับการตอบโต้แม้สักคราเดียว สิ่งที่ฟู่อิงเป็นห่วงเพียงเป็นทุนยาวที่แทงใส่เกาเตียนจิ้งเขาดูออกว่าในห้วงความเป็นความตาย เกาเตียนจิ้งที่หน้าขาวซีดกลับเยือกเย็นผิดธรรมดาตระเตรียมรับความตายโดยไม่พรั่นเพลิง ฟู่อิงขยับเคลื่อนขวางพุ่งทะลวงผ่านวางกลางผู้กันทั้งคู่ไป พร้อมกันนั้นตบฟาดใส่จุดเส้นบนร่างชายชราที่ใช้พู่กันอย่างน้อยแปดแห่งถลานถึงข้างกายของเกาเตียนจิ้งฟู่อิงยื่นมือซ้ายออกโอบเอวอ่อนแอของเกาเตียนจิ้งรู้สึกว่าสัมผัสถูกความอ่อนนุ่มถึงที่สุด มือขวาคีบจับปลายแหลมของทวนไว้แผ่พุ่งพลังเล็กน้อยด้ามทวนก็กระทุ้งใส่จุดเส้นบนหัวไหล่ทั้งสองของคนถือทวน คนถือทวนถึงกับสองมือตกห้อยลงสร้างความแตกตื่นแก่มันจนถอยปราดไปได้ยินเสียงเกลียวกราวฟู่อิงรวบร่างเกาเตียนจิ้งพุ่งชนหลังคาห้องแตกทลายโผพุ่งขึ้นสู่ฟ้าไป กลับลอยอยู่เหนือหลังคาห้องห้าวา บนหลังคาห้องความจริงซุ่มไว้ด้วยคนชุดดำสี่คนยามกระทันหันต่างปากอ้าตาค้างใช้สายตาส่งฟู่อิงทิ้งตัวลงอย่างที่ห่างไกลกลืนหายกับความมืดภายในห้องมาเกิดเสียงแผ่ร้องคำหนึ่งเจิ้งเหยาถูกชายกันถือหอกคู่หนึ่งทิ่มแทงเสียชีวิต